คุณเคยลองคิดดูไหมคะว่าในโลกที่ทุกคนพยายามจะโดดเด่นกันตลอดเวลาเนี่ยการที่ถูกคนอื่นมองข้าม หรือว่าประเมินค่าเราต่ำกว่าเป็นความเป็นจริงไปบ้าง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะคะ บางทีการแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หรือซ่อนความสามารถจริง ๆ ของเราไว้เนี่ยอาจจะเป็นข้อได้เปรียบที่แบบทรงพลังมากๆเลยก็ได้ในบางสถานการณ์ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันถึงหนึ่งในกลยุทธ์ที่คลาสสิกมากๆ จากตำราพิชัยสงคราม 36 กลยุทธ์ ชื่อว่ากลยุทธ์แสร้งทำบ้อแต่ไม่บ้าค่ะ ซึ่งข้อมูลหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความในวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรีเนี่ยแหละค่ะ แต่เราจะมาลองเจาะลึกลงไปอีกว่าแก่นแท้ของมันคืออะไร มีใครเคยใช้มันยังไงในประวัติศาสตร์ แล้วมันยังสำคัญกับพวกเราในยุคนี้ได้ยังไงบ้าง โอเคค่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย เริ่มจากชื่อก่อนเลยนะคะแสร้งทำบ้อแต่ไม่บ้า ฟังเผินๆก็อาจจะดูเหมือนแค่เออแกล้งโง่ธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าคำว่าแต่ไม่บ้าเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็น keyword สำคัญ มันน่าจะมีความหมายที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะมากเลยคือ แก่นของกลยุทธ์เนี้ยมันไม่ใช่การยอมแพ้หรือว่าการเป็นคนอ่อนแอจริง ๆ นะครับ แต่มันคือการซ่อนความเฉียบแหลม ความทะเยอทะยาน ความเก่งของเราเอาไว้ภายใต้หน้ากากที่ดูแบบไม่เป็นพิษเป็นภัย หรือบางทีก็อาจจะดูสับสนวุ่นวายเพื่อให้ศัตรูหรือคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยประมาทแล้วก็เผยจุดอ่อนออกมาเอง มันคือการแสดงที่แบบคำนวณมาอย่างดีเลยครับ ไม่ใช่การนิ่งเฉยแบบหมดหวัง แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากในข้อมูลที่เราดูกันมา คือมีการอ้างอิงถึงคัมภีร์อี้จิงด้วย ซึ่งให้ภาพที่ชัดเจนมากเขาบอกว่า ดุจดังอัศนีบาทหยุดฟาดฟัน แล้วก็ขยายความต่อไปอีกว่า อัศนีบาทฤดูหนาวแฝงกายอยู่ใต้พื้นพสุธาจากแผดร้องก้องนภาคราฤดูใบไม้ผลิอื้อหือคือมันไม่ใช่การหยุดนิ่งแบบเฉยๆ แต่เป็นการสงบนิ่งเพื่อสะสมพลัง เหมือนสายฟ้าที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินในหน้าหนาว รอเวลาที่เหมาะสม แล้วค่อยระเบิดพลังออกมาทีเดียวเลย
โอ้ภาพของสายฟ้าที่รออยู่ใต้ดินนี่ชัดมากเลยค่ะ แต่มันก็ทำให้นึกสงสัยนะคะว่า การเก็บพลังไว้นานๆแบบนี้ มันมีข้อเสียไหมคะ แบบว่ามีความเสี่ยงที่เราจะรอจนโอกาสมันผ่านไปหรือเปล่า หรือว่าแกล้งทำจนคนอื่นเชื่อจริง ๆ ว่าเราไม่เก่ง แล้วสุดท้ายก็หมดความสำคัญไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็ชี้ไปที่จุดที่อันตรายที่สุดของกลยุทธ์นี้เลย นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ส่วนที่ 2 ของชื่อ แต่ไม่บ้า หรือในภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า keep your balance ถึงได้สำคัญมาก ๆ การรักษาสมดุลในที่นี้หมายถึง ข้างในจิตใจเราต้องมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ต้องรู้ตัวตลอดเวลาว่านี่คือการแสดงนะ เป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไร และต้องพร้อมที่จะแบบสลัดหน้ากากทิ้ง แล้วลงมือทันทีที่โอกาสมาถึง ถ้าเราแสร้งทำจนอินกับบทไป หรือรอจนสายเกินไป อันนั้นไม่ใช่กลยุทธ์แล้วครับ อันนั้นคือความล้มเหลวเลย
ข้างในคือต้องนิ่งต้องพร้อมแล้วก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ทีนี้พอพูดถึงกลยุทธ์นี้ขึ้นมา ภาพจำที่ชัดที่สุดที่ลอยมาเลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวจากวรรณกรรมสามก๊กซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่แบบคลาสสิกมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องราวระหว่างเล่าปี่กับโจโฉเลย ในช่วงที่เล่าปี่ยังต้องพึ่งพิงอยู่กับโจโฉ ซึ่งตอนนั้นโจโฉก็กุมอำนาจเบ็ดเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด แต่ก็ขี้ระแวงสุดๆเหมือนกัน
ขอปูเรื่องให้เห็นภาพนิดนึงนะคะ คือวันหนึ่งเนี่ยโจโฉก็ชวนเล่าปี่มาดื่มสุราคุยกัน2ต่อ2ซึ่งสถานการณ์มันกดดันมากๆ แล้วโจโฉก็เริ่มทดสอบเล่าปี่ด้วยการถามว่าวีรบุรุษในแผ่นดินตอนนี้มีใครบ้าง เล่าปี่ก็พยายามตอบเลี่ยงไปเรื่อยๆ บอกชื่อคนนั้นคนนี้แต่โจโฉก็ปฏิเสธหมด จนถึงจังหวะสำคัญ โจโฉชี้มาที่เล่าปี่แล้วก็ชี้ที่ตัวเอง แล้วก็พูดประโยคที่อันตรายมากว่า วีรบุรุษในแผ่นดินนี้มีเพียงท่านกับข้าพเจ้าเท่านั้น วินาทีนั้นเองค่ะ ก็เกิดเสียงฟ้าร้องดังเปรี้ยงขึ้นมาพอดี เล่าปี่ก็เลยแสร้งทำเป็นตกใจสุดขีด จนทำตะเกียบร่วงลงพื้นเลย
ครับผม
แต่คนอย่างโจโฉที่ทั้งฉลาดแล้วก็ขี้ระแวงขนาดนั้นน่ะนะคะ การแสดงออกแค่นั้นมันจะพอจริงๆเหรอคะ มันดูเสี่ยงไปหน่อยไหม ถ้าโจโฉจับได้ว่าแกล้งทำเรื่องอาจจะจบตรงนั้นเลยก็ได้
เป็นข้อสังเกตที่คมมากครับ และนี่แหละครับคือความอัจฉริยะของเล่าปี่ คือมันไม่ใช่แค่การแสดงครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือการสร้างภาพลักษณ์ที่สอดคล้องกันมาตลอด ก่อนหน้านั้นเนี่ยเล่าปี่ใช้เวลาไปการปลูกผักรดน้ำทำตัวเหมือนขุนนางตกอับที่หมดไฟไม่สนใจการเมืองอะไรแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ การทำตะเกียบหล่นมันเลยไม่ใช่การแสดงที่โดดออกมา แต่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่ไปยืนยันภาพลักษณ์ความใจเสาะที่โจโฉเริ่มจะเชื่ออยู่แล้ว มันไปตอกย้ำว่า โห คนที่ตกใจเสียงฟ้าร้องได้ขนาดนี้ จิตใจคงเล็กน้อยเกินกว่าจะคิดการใหญ่ได้ การแสดงครั้งนั้นเลยประสบความสำเร็จมาก ในการซื้อเวลาแล้วก็ลดความระแวงของโจโฉลงไปได้
โห พอมีบริบทเรื่องการปลูกผักเข้ามานี่เข้าใจเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องเล่าปี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกของการแสร้งทำบอเพื่อเอาตัวรอดนะครับ แต่มีอีกตัวอย่างหนึ่งในยุคเดียวกันที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ซึ่งยกระดับกลยุทธ์นี้ไปอีกขั้นเลย คือกรณีของสุมาเอ
อ๋อ สุมาอี้ คู่ปรับตลอดกาลของขงเบ้งนั่นเอง เขาก็ใช้กลยุทธ์นี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่เป็นการใช้ในสเกลที่ใหญ่กว่า และเดิมพันสูงกว่ามากๆ ในช่วงปลายชีวิต หลังจากที่ตระกูลโจเริ่มระแวงในอำนาจของสุมาเอ โจซง ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการตอนนั้น ก็ส่งคนไปจับตาดูสุมาเอที่บ้าน สุมาเอรู้ตัวครับ เลยแกล้งป่วยหนักเลย ทำตัวเป็นคนแก่เลอะเลือนใกล้ตาย พอคนของโจซงมาเยี่ยม เขาก็แสดงละครฉากใหญ่ แกล้งทำเป็นกินข้าวต้ม แล้วก็หกเลอะเทอะเต็มอก ทำเป็นหูหนวกฟังอะไรผิดๆถูกๆ จนทูตกลับไปรายงานโจซงว่าสุมาเอคงหมดสภาพแล้วจริง ๆ เป็นแค่คนแก่รอวันตายคนหนึ่ง
โห นี่มันไปไกลกว่าการตกใจเสียงฟ้าร้องของเล่าปี่เยอะมากเลยนะคะ นั่นคือการยอมทิ้งศักดิ์ศรีทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ เพราะเดิมพันมันสูงกว่ามาก เล่าปี่ต้องการแค่เอาตัวรอด แต่สุมาอี้ต้องการยึดอำนาจทั้งหมด การแสดงของเขาทำให้โจซองตายใจอย่างสมบูรณ์ แล้วก็เดินทางออกจากเมืองหลวงไปสู่สุสานหลวง ซึ่งนั่นคือจังหวะที่สุมาอี้สลัดคราบคนป่วย ลุกขึ้นมาก่อรัฐประหาร ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ
พลิกเกมเลย
ใช่ครับ แล้วก็วางรากฐานให้กับราชวงศ์จิ้นในเวลาต่อมา นี่คือตัวอย่างสุดขั้วของการแสร้งทำบอเพื่อรอจังหวะที่เด็ดขาดที่สุดเลยครับ
พอเห็น 2 ตัวอย่างนี้เทียบกันแล้วก็เข้าใจเลยค่ะว่ามันมีมิติที่หลากหลายมากจริง ๆ ทีนี้ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น กลยุทธ์แสร้งทำบอแต่ไม่บ้าเนี่ยเป็นแค่กลยุทธ์ที่ 27 จากทั้งหมด 36 กลยุทธ์เองเนาะซึ่งในบทความก็มีชื่อกลยุทธ์อื่นๆที่น่าสนใจเหมือนกัน อย่างซ่อนดาบในรอยยิ้ม ล่อเสือออกจากถ้ำหรือกลยุทธ์สุดท้ายที่เรารู้จักกันดีหนีคือยอดกลยุทธ์
ใช่ครับ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดมาก ตามข้อมูลในวิกิพีเดียเลยนะ คือกลยุทธ์แสร้งทำบอแต่ไม่บ้าเนี่ย ถูกจัดอยู่ในหมวดที่เรียกว่ากลยุทธ์ร่วมรบ หรือ Joint Battle Stratagems
ร่วมรบเหรอคะ ฟังดูแปลกๆนะคะ ทำไมการแสร้งโง่ถึงถูกนับเป็นกลยุทธ์สำหรับการรบร่วมกับพันธมิตรล่ะคะ มันดูไม่ค่อยเข้ากันเลย
เป็นจุดที่ชวนให้ตีความได้ลึกซึ้งมากครับ มันสะท้อนให้เห็นความซับซ้อนของคำว่าพันธมิตรในสมัยโบราณ คือวันนี้เป็นมิตร พรุ่งนี้อาจจะเป็นศัตรูได้ การใช้กลยุทธ์นี้กับพันธมิตร อาจจะหมายถึงการทำให้พันธมิตรที่แข็งแกร่งกว่าเราตายใจ เพื่อไม่ให้เขามองเราเป็นภัยคุกคาม
อ๋อ
หรืออาจจะเป็นการใช้เพื่อหลอกลวงพันธมิตรที่เราไม่ไว้ใจอยู่แล้ว เพื่อรอจังหวะที่เราจะชิงลงมือก่อน มันคือเกมการเมืองที่ซ้อนอยู่ในเกมการทหารอีกทีหนึ่งครับ
แต่มันก็เป็นกลยุทธ์ที่เหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะคะ การแกล้งโง่อาจจะทำให้ศัตรูตายใจ แต่ก็อาจจะทำให้คนอื่นมองข้ามเราไปจริงๆ จนเสียโอกาสดีๆไปก็ได้ อย่างในที่ทำงาน ถ้าเราทำตัวเหมือนไม่รู้อะไรเลยตลอดเวลา คนก็อาจจะไม่มอบหมายงานสำคัญให้เรา เพราะคิดว่าเราทำไม่ได้จริง ๆ
นั่นคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ ของการใช้กลยุทธ์นี้อย่างไม่ถูกจังหวะ ถ้าคุณแสร้งทำเป็นคนไม่เก่งนานเกินไป คุณอาจจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่เก่งจริง ๆ ในสายตาคนอื่น แล้วพอมีโอกาสสำคัญเข้ามา ชื่อของคุณก็จะไม่ถูกนึกถึงอีกเลย ดังนั้นหัวใจสำคัญคือต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะแสดง และเมื่อไหร่ควรจะเลิกแสดงครับ
พอพูดถึงเรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาดูในยุคปัจจุบันนะคะว่ากลยุทธ์โบราณแบบนี้จะเอามาปรับใช้ยังไงได้บ้าง ในโลกที่ทุกคนพยายามจะสร้าง personal branding ให้ตัวเองดูเก่งดูฉลาดอยู่ตลอดเวลา
มันอาจจะดูสวนกระแสนะครับ แต่จริง ๆ แล้วแก่นของมันยังใช้ได้ดีมาก ลองนึกถึงในที่ทำงานดูครับ บางครั้งมันก็มีสิ่งที่เรียกว่า strategic incompetence หรือการแกล้งทำเป็นไม่เก่งอย่างมีกลยุทธ์ เช่น การที่คุณไม่ได้รีบแสดงตัวว่าเก่งเรื่องไอทีที่สุดในทีม เพื่อหลีกเลี่ยงการต้องมานั่งแก้ปัญหาคอมให้ทุกคน ซึ่งมันจะทำให้คุณเสียเวลาทำงานหลักของคุณไป
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาเล่นบอร์ดเกมเลย คนที่ดูเงียบๆ ไม่ค่อยมีพิษมีภัยในตอนแรก คอยสังเกตการณ์เงียบๆ เนี่ย มักจะเป็นคนที่กวาดคะแนนเรียบในตอนท้ายเสมอเลย เพราะไม่มีใครคอยจับตาตั้งแต่แรก
ภาพนั้นเลยครับ หรือในการเจรจาธุรกิจ การแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจในบางประเด็น หรือการตั้งคำถามที่ดูซื่อๆ อาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเหนือกว่า และก็ชะล่าใจ จนเผลอเปิดเผยข้อมูลสำคัญออกมามากกว่าที่ตั้งใจไว้ก็ได้
แสดงว่าหัวใจของมันในยุคนี้ก็คือการควบคุมข้อมูลที่เราปล่อยออกไป และการเลือกจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการเปิดเผยความสามารถที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่การรีบเปิดไพ่ทุกใบที่มีตั้งแต่แรก
ถูกต้องที่สุดครับ และต้องย้ำอีกครั้งนะว่าทั้งหมดนี้จะสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อเรายังคงไม่บ้า คือยังคงรักษาสมดุลของตัวเองไว้ได้ ภายนอกอาจจะดูเหมือนคนไม่รู้เรื่อง แต่ข้างในต้องมีสติปัญญาที่เฉียบคม มีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีแผนการที่พร้อมจะลงมือทำอยู่เสมอครับ โดยสรุปแล้ว แก่นแท้ของกลยุทธ์แสร้งทำบอแต่ไม่บ้า ก็คือศิลปะของการซ่อนความแข็งแกร่งไว้ภายใต้ความอ่อนแอ อย่างมีเป้าหมาย เพื่อรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะลงมืออย่างเฉียบขาด ก็เหมือนกับภาพเปรียบเปรยที่เราคุยกันตอนต้นนั่นแหละครับ คือสายฟ้าในฤดูหนาวที่กำลังเก็บพลังงานอย่างเงียบๆ เพื่อรอฤดูใบไม้ผลิที่จะได้ปลดปล่อยพลังนั้นออกมา
เป็นการเจาะลึกที่ให้แง่คิดที่นำไปปรับใช้ได้จริงมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้มีเรื่องหนึ่งที่น่าเก็บไปคิดต่อนะคะ ในโลกที่ดูเหมือนจะให้รางวัลกับการนำเสนอตัวเองให้โดดเด่นอยู่ตลอดเวลา พลังที่ซ่อนอยู่ของการยอมให้คนอื่นประเมินค่าเราต่ำไปโดยตั้งใจเนี่ย อาจจะมีข้อได้เปรียบอะไรซ่อนอยู่บ้างในชีวิตของเราเอง เราก็อยากจะฟังความคิดเห็นของทุกคนบ้างเหมือนกันนะคะว่า เคยใช้หรือเคยเห็นใครใช้กลยุทธ์นี้ในชีวิตจริงกันบ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ในการเรียน หรือสถานการณ์อื่นๆ ลองมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดการเจาะลึกเรื่องราวสนุกๆที่ให้แง่คิดแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ